สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปินะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ในส่วนผสมของน้ำพริกนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ นี่จะเป็นพริกขี้หนูสวน แล้วก็กระเทียมมะนาวกะปินะคะ ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลนะคะ ก็จะมีผงชูรสนะคะ จะมีปลาทู แตงกวา ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ เอาไว้สำหรับทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดชะอมชุบไข่กันนะคะ นี่ก็ตีไข่ใส่ถ้วยแล้วก็เอาลงไปเลยในชะอมนะคะ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาชะอมลงไปทอดเลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ เอามาใส่กระดาษซับมันไว้นะคะ มาค่ะ มาตำน้ำพริกกะปิกันนะ แต่ก่อนอื่นเราก็ใส่กระเทียมนะคะ จะใส่กะปิไปเลยนะ เนี่ยเอาไปเวฟในไมโครเวฟนะคะ จะแข็งแห้งเลย ใส่กะปิเข้าไปโขลกกับกระเทียมเลยนะคะ ไม่งั้นกระเทียมเขาก็จะกระเด็น ก็ประมาณนี้นะคะ จะเอาพริกใส่เลย พริกขี้หนูสวน วันนี้จะตำครกใหญ่นะคะ ตำเยอะ เนี่ยจะเห็นว่าใส่พริกเยอะนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่เป็นน้ำตาลมะพร้าวละลายไวเห็นไหม พอใส่ลงไปเขาไปเจอ เนี่ยความเค็มของกะปิก็จะละลายเลย มาค่ะมาปรุงรสกันเลย น้ำปลานะคะ 1 2ใส่ระวังนะคะบางครั้งกะปิบางที่เขาจะเค็มนะคะเค็มไม่เหมือนกันถ้าเป็นกะปิดีก็ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ใส่น้ำปลานี่ต้องระวัง ผงนัวนะคะผงชูรส จากนั้นก็จะเป็นน้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่ก็จะเยอะกว่าน้ำปลานะคะนี่หกลงไปแล้ว หกลงไปละจะใส่หมดเลย น้ำพริกกะปิพี่หอมนี่จะไม่เติมน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาสากครกออกแล้ว ในนี้ก็จะมีรสชาติ เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนะคะ จากนั้นจะเอาลูกโดดใส่ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเรามาตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกกะปิชะอมชุบไข่ปลาทูทอดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกกะปิ ขอบคุณที่รับชมค่ะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ